คือสัตว์ที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงแบบประคบประหงมแบบป้อนนมเขาก็จะคิดว่าเราอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่เขาหนูเห็นข่าวในสวนสัตว์วันนี้พาหนูคิดเลยสรพงษ์จะน่ารักตลอดใช่ไหมคะ กูก็ไม่รู้
เมาช่ำยำบันเทิง
พี่หนิงหนูเห็นข่าวในสวนสัตว์วันนี้พาหนูคิดเลยสรพงษ์จะน่ารักตลอดใช่ไหมคะ กูก็ไม่รู้อันดับแรกมึงต้องแยกเป็นสองประเภทคือหนึ่งสัตว์ที่เราเลี้ยงเหมือนลูกมาตั้งแต่เด็กกับสองสัตว์ในสวนสัตว์คือสัตว์ที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลี้ยงแบบประคบประหงมแบบป้อนนมป้อนอาหารมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เขาก็จะคิดว่าเราอ่ะเป็นพ่อเป็นแม่เขาเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะทำร้ายเราเนี่ย มันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากแต่ถ้าเป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์ คือมึงนึกภาพออกไหมว่ามันไม่ได้คุกคีกับมนุษย์มาตั้งแต่แรกบางสวนสัตว์เนี่ยเขาอาจจะได้มันมาตอนที่มันโตแล้วแล้วเขาก็เลี้ยงแบบว่าเออปล่อยตามธรรมชาติเลยมึงอยากจะอยู่ยังไงมึงอยากจะอะไรยังไงก็แล้วแต่มึงไม่มีการฝึกไม่มีการสอนเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณในการเป็นสัตว์ป่าของเขาว่ามันก็จะต้องมีแน่นอนอยู่ละและที่ถามว่าสรพงษ์เนี่ยมันจะน่ารักตลอดไปใช่ไหมเนี่ย เพื่อเป็นการยืนยันเดี๋ยวกูจะส่งยายเกมเข้าไปในกรงตอนนี้เลย ได้ไหม
แล้วถ้าเกิดอะไรหลุดอ่ะเธอรับผิดชอบฉันไหวไหม
มึงกลัวอะไร
รุ่นนี้อะไรหายาก
เลี้ยงมา เลี้ยงมากับมือกลัวอะไร
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ